สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกันนะคะ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูกันเลย การไกล่เกลี่ยเพื่อประชาชน เมื่อพูดถึงการไกล่เกลี่ยเพื่อประชาชนแล้วนี้ ทุกคนอาจจะยังสงสัยนะคะ ว่ามันมีรายละเอียดอย่างไร เดี๋ยววันนี้ทางคลิปของเราจะมาอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ ถ้าถามว่าการไกล่เกลี่ยคืออะไร เมื่อเกิดข้อพิพาทระหว่างกันขึ้น คู่พิพาทต่างต้องการได้รับความยุติธรรม การไกล่เกลี่ยจึงเป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ เป็นกระบวนการที่เปิดโอกาสให้คู่พิพาทได้คุยกัน เพื่อหาแนวทางที่จะนำข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนั้นให้ทุกฝ่ายพึงพอใจค่ะ โดยมีคนกลางทำหน้าที่สื่อหรือช่วยเหลือค่ะ และรวมไปถึงมีการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตามท้องที่ต่างๆค่ะ เพื่อให้อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนเดินทาง สบายๆ ข้อพิพาทที่สามารถไกล่เกลี่ยได้นะคะ คือ 1. ข้อพิพาททางแพ่งค่ะ เช่น ซื้อขายการกู้ยืมเงิน 2. ความผิดอาญาอันยอมความได้ค่ะ เช่น ยักยอกทรัพย์ ฉ้อโกง หรือความผิดลหุโทษ เช่น ปล่อยข่าวลือค่ะ 3. ข้อพิพาทอื่นๆ เช่น ความผิดเกี่ยวกับการใช้เช็ค ลิขสิทธิ์ หรือคดีที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ การไกล่เกลี่ยยุติธรรมจริงหรอ หลักสำคัญของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะคะ คือ ความสมัครใจของคู่พิพาททั้งสองฝ่าย ที่จะร่วมกันหาทางออกการแก้ไขข้อพิพาทได้โดยอิสระค่ะ การไกล่เกลี่ยขึ้นอยู่กับความพึงพอใจและความสมัครใจของผู้พิพาทเป็นสำคัญค่ะ ผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทดำเนินการไกล่เกลี่ยคือด้วยความเป็นกลางค่ะ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับข้อพิพาทและไม่ชี้นำและชี้ขาดข้อพิพาททุกกระบวนการจึงเป็นไปตามความประสงค์ของคู่พิพาทค่ะ การทำ court closing คือคู่พิพาทได้เปิดเผยหรือแสดงในระหว่างกระบวนการไกล่เกลี่ยเป็นความลับไม่สามารถนำไปอ้างอิงเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้ค่ะ คือว่าการทำ court closing นี้มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ คือ เราได้รู้ข้อเท็จจริงว่า ในของมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างนั้นนะคะ จะได้สะดวกกับการไกล่เกลี่ยได้มากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของคนกลางนะคะว่าใครคือคนกลาง คนกลางคือใคร คนกลางก็คือผู้ทำหน้าที่ช่วยเหลือให้คู่พิพาทได้มีโอกาสพูดคุยกันค่ะ หรือง่ายๆว่าคนกลางคือผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทค่ะ เรื่องอำนาจหน้าที่ของผู้ไกล่เกลี่ยคือ 1. จัดให้มีการไกล่เกลี่ย 2. อำนวยความสะดวกและเสนอแนวทาง 3. ดำเนินการไกล่เกลี่ยโดยเป็นกลางโดยที่ไม่เอียงเอนไปที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ 4. จัดทำผลของการไกล่เกลี่ย 5. การจัดความรับผิดของผู้ไกล่เกลี่ยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ คนที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ คือ 1. ต้องเป็นบุคคลที่ขึ้นทะเบียนกับนายทะเบียน 2. ได้รับการแต่งตั้งให้สามารถเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้ค่ะ 3. ได้มีการกำหนดคุณสมบัติสำหรับผู้ไกล่เกลี่ย ยกตัวอย่างเช่น มีความชำนาญวิชาชีพมาแล้ว 5 ปี เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีปัญหาด้านกฎหมายของการไกล่เกลี่ยภาคประชาชนอีกค่ะ คือ 1. การดำเนินการไม่มีกฎหมายรับรองของผลของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทค่ะ 2. สัญญาประนีประนอม 3. หลายกรณีคู่สัญญาไม่มีปฏิบัติตามส่งผลให้ต้องมีการฟ้องร้องเป็นคดีอีกค่ะ โดยเริ่มกระบวนการฟ้องคดีใหม่ ก็จะวนลูปอยู่แบบนี้แหละค่ะทำให้เกิดการล่าช้าค่ะ ส่วนเราจะมาอธิบายใหม่ในเรื่องสัญญาประนีประนอมยอมความนะคะ คือไม่มีผลเฉพาะ ซึ่งจะสัญญาประนีประนอมยอมความนั้นจะมีผลเฉพาะได้ก็ต่อเมื่อ ศูนย์บันทึกข้อความค่ะ หรือเรียกว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนั่นแหละค่ะ แล้วก็ส่งต่อไปยังไปให้กพรหรือเรียกว่ากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพรับรองค่ะ จากนั้นก็จะมีผลบังคับใช้ได้ค่ะ
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。ママ予想通りにはいかない。これはまるで星くね展開。あ、君と手をつ。